เตาแล้ว
ดีดีดี ปกตินอนกลางวันไหมไม่มีค่ะเพราะว่าตื่นมามันก็เที่ยงแล้วอะ ปกติคนสมัยก่อนที่เขานอนกลางวันเพราะเขาตื่นเช้า เขาตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่เขาก็เหนื่อยใช่ไหมเขาก็เพลียเขาก็นอนกลางวัน แต่เรามันตื่นมามันก็บ่ายแล้วอะไปนอนกลางวันทำไมอะนอนกลางวันอีกทีตื่นก็เย็นเลย <laughs> ไม่มีค่ะ จะนอนกลางวันก็ต่อเมื่อ มีงานเช้า นอนน้อยมีงานเช้าก็จะนอนกลางวัน น้ำแข็งที่ทำไว้มีป่ะเนี่ยไม่มีอะเนี่ย ไปกดตู้ทำน้ำแข็งไว้หน่อยปะ ไปกดตู้ทำน้ำแข็งหน่อย
อะ
น้ำแข็งอ่ะ เดี๋ยวจะกินกาแฟ
กินกาแฟเอามาท
รอได้รอได้ไม่เป็นไรหรอกเพิ่ง อู้สองโมงแล้วเหรอ
ำคือเธอ
มานี่มานี่ไม่ต้องยุ่งเลย
กลับมาไปเลย
มาแม่เลยอ่ะ โอ้ยายยายดุอีกแล้ววะ เออไหนมาแม่ดิมาฟังแม่ดิยายดุเหรอ เออยายดุปุ้ยทำไมเนี่ย ยายดุปุ้ยยังไงเนี่ย เออ เอออ้อนแม่เออ ยายไม่ให้ตามเหรอยายไม่ให้ตามเหรอ ยายไม่ให้เข้าบ้านเหรอลูกหืม หืมยายไม่ให้เข้าบ้านเหรอเฮ้ย เฮ้ยหืม เออ นี่เขากำลังจะตามยายยายไม่ให้เข้า <laughs> ยายยาย อยู่เฉยๆบ้างดิ ไอ้มันดูเป็น มันดูเป็นหมามันดูเป็นหมาที่มันไม่ค่อยซนหน่อยดิ อืม อืมไป ฮึบ ไปแล้วไอ้ปุ้ยไปแล้วไปตามยายไปแล้ว ช่วงนี้ดูอวบขึ้นไหมใช่ค่ะ กินแซ่บ กินอร่อย กินแซ่บ มีป่าหรือไม่มีน้ำแข็งอ่ะ
ไม่มีต้องคอยท่า เอาน้ำแข็งลูกไหมล่ะ
น้ำแข็งไหนกัน
เอาน้ำแข็งหลอดที่บ้านนู้นไหมแม่ไม่เอาให้
หลอดใหญ่ไหม
ไม่รู้
ถ้าเป็นน้ำแข็งหลอดอันไม่ใหญ่ใส่แก้วน้ำได้ก็เอา มีแบบหลอดแบบเล็กอ่ะ
ปอ น้ำแข็งหลอดที่นู่นน่ะมีไหม
หลอดใหญ่
น้ำแข็งโม่ เอาไหมเอามาล้างเอาหน่อย
น้ำแข็งโม่ไม่สะอาด
เฮ้ยแต่เจ้านี้เขาจะปอ
ฮะ
ได้เปล่า
พี่ก้ามาไม่ทันนะได้หนูกินกันเองพี่ก้ามาไม่ทันนะยังจะแวะซื้อถุงอีกดูกำลังดูหัวแก๊สอยู่ แป๊บนึง อ่า
วันนี้มีงานไหมมีค่ะ นี่กำลังจะกำลังจะกำลังจะทอดปลาขายนี่แหละค่ะคืองาน
เท้า เอาน้ำแข็ง โม่มาหน่อยแล้วล้าง
กำลังจะทอดปลาขายค่ะคืองาน
ไม่ได้ทำใช้ตู้ ไม่ได้ทำ เข้าไปทำไมอีกพูดวันนี้วันนี้วันนี้
สวัสดีค่ะ ใครใจดีส่งดอกกุหลาบให้ได้นะคะ ขอดอกกุหลาบด้วยนะคะทุกคน ไอ้ปุยตามยายไปแล้วไอ้ปุยตามยายไปแล้ว กาแฟใกล้หมดแล้วค่ะ กาแฟใกล้หมดแล้ว ของมันอร่อย ของมันอร่อย อยากกินกาแฟ ขอธรรมะขอกำลังใจหน่อยค่ะเพิ่งอกหัก เหนื่อยนะชีวิตนะ ชีวิตมันเหนื่อยนะ มันมีความทุกข์มันก็เหนื่อย มีความไม่สมหวังมันก็เหนื่อย แป๊บเดียว แป๊บเดียว นะ อกหักก็เหมือนฉีดวัคซีนน่ะเจ็บแป๊บเดียว เจ็บแป๊บแป๊บนะเจ็บแป๊บแป๊บพี่ต้อมขอบคุณค่ะพี่ต้อมขอบคุณสำหรับกุหลาบนะคะ เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆเจ็บนิดเดียวอ่าพี่ต้อมส่งมาเลยหนึ่งร้อยดอก พี่ต้อมกุหลาบหนึ่งร้อยดอกมาเลยส่งทีเดียวเลยไม่ต้องกดไม่ให้เมื่อย กุหลาบกดค้างแล้วก็คูณหนึ่งร้อยมาเลยจบจบ ให้มันจบปะ ให้มันจบจบกัน ไม่ต้องไปกดทีละดอกให้มันเมื่อยมือ พี่ส้มนี่ไม่เก๋เลย อืม พี่ส้มนี่ไม่เก๋เลยไม่กูดไม่กูดเก๋เลย สวัสดีค่ะ มันสะอาดปะเนี่ยน้ำแข็งเนี่ย
ฮะสะอาดสิคะ
ได้ค่ะอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวหนูไปเอาแก้วก่อน กินกาแฟก่อนทุกคน เดี๋ยวหนูไปเอาแก้วมาใส่เลยดีกว่า โอ้อึ๊บอึ๊บ เอาแก้วสีขาว ไอ้ปุ๋ยลุยไปไหนแล้วอะ ปุ๋ยลุยลูกแม่ไปไหนแล้วเนี่ย ปุ๋ยลุย นี่ ใส่แก้วเลย ใส่เต็มเลย เดี๋ยวจะกดกาแฟใส่
เก่ง เก่งหนูมาดูหัวแก๊สอันนี้ให้ก่อนเนี่ย
ปรับสถานที่ให้มัน สวยงาม
เก่ง มาดูหัวแก๊สอันนี้ให้ก่อน สายนี้มันหมุน แก๊สมันออก
ดูนะลอยจนนะ ไม่เอากินนะแต่ว่า
ไม่ต้องไปแล้วลูกอยู่กับแม่นี่แหละไปไหนมา ไปซุกมาเหรอ ไปซุกมาเหรอ บ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตอนเย็น อาจจะไปเซ็นทรัลดีกว่า